นอกจากนี้โรงเรียนบ้านหนองขอนยังได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากหน่วยงานของแขวงการทางจังหวัดกาญจนบุรี หมวดการทางไทรโยค จึงค่ายขอถือโอกาส
จิตวิทยาความมั่นคงนะครับ โดยมีทีมงานใหญ่ก็คือเรื่องของ เป็นโครงการที่หน่วยทหารต่างๆ ทั่วไปมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินการวันนี้นะครับ
ค่ะ
กับผมในนาม ของคณะนักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง
เรื่องต่างๆเนี่ยก็จะมีหน่วยงาน
ผู้อำนวยการสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสกุรัตน์มันดี ผู้อำนวย
อเนกประสงค์ร่วมใจของโรงเรียนบ้านหนองขอนในวันนี้ เพิ่งทราบว่าได้มีการพัฒนาและเติบโตมาเป็นลำดับนะครับ
ครับ สถาบันจิตวิทยาความมั่นคงนะครับรุ่นที่ร้อยสิบห้า นะครับที่เพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญเข้ามาในเต็นท์ด้านใน
โรงเรียนนี้บ้างนะคะ
ก็จะใช้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะครับ โดยเฉพาะ
คืออเนกประสงค์
งานอเนกประสงค์
ค่ะที่เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
และ แล้วในอนาคตอันใกล้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการซ่อมแซมกุฏิ
ครับขอบคุณครับ
ออกกำลังกายนะคะแล้วก็เป็นยืนเข้าแถว
ครับผม ครับ
ของนักเรียนที่นี่ด้วยนะคะ
ไปเยี่ยมโรงเรียนนะครับไปเยี่ยมโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนนะ
สมัครอีกสี่ท่าน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง
การแจกไอศกรีมนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นการตกสายตาเพื่อ
แว่นแจกแว่นนะคะ
รับ
นิดนึงนะครับเดี๋ยวท่านจะได้รับแว่นตัวอย่างไปสิบเอ็ดชุด
ผมต้องเรียนว่า จริงๆแล้วโครงการนี้มันเกิดจาก
นะครับท่านจะได้รับแว่นตัวอย่างไปสิบเอ็ดชุด
การร่วมมือร่วมใจของนักศึกษา สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง
แว่นนั้นเอาไว้ทดสอบการมองเท่านั้นนะครับห้ามแจกนะครับ
สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ
จะอยู่กับท่านตลอดไป
ซึ่งโดยปกติแล้วการเรียนการสอนการ
กระบวนการคือยกตัวอย่างนะครับ พี่ตือวัดปุ๊บนะครับ
อบรมของนักศึกษาสถาบันนี้
ถามป้าก่อนนะครับข้อมูลที่ท่านมีอยู่ในมือ
เราจะ มีกิจกรรม นอกห้ ห้องเรียนก็คือ
เป็นอายุนะฮะไอ้ห้าสิบหกสี่แปดไม่ใช่ระยะสายตานะครับ
การศึกษาดูงานพื้นที่ทั่วไปรวมทั้งการ
ระยะเป็นแว่นเป็นแว่นสายตา
บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมเสริมขึ้นมานะครับ
อันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าเราแจกแว่นสายตาคือสายตายาว
และด้วยว่า ปีนี้นะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยท่านมีนโยบาย
ไม่ใช่สายตาสั้น
ที่ต้องการที่จะให้หน่วยทหารทุกหน่วยในประเทศนะครับ
เป็นแว่นอ่านหนังสือ แปลว่ามันอาจจะเป็นแว่นอันที่สองของเขา
ช่วย ช่วยกันดูแลช่วยเหลือ
เขาอาจจะมีแว่นสายตาหลักในการเดินเหินอยู่แล้ว
พี่น้อง ของเรา นะครับในพื้นที่ที่หน่วยทหารตั้งก็ดีหรือไม่ตั้งก็ดีนะครับที่อยู่ในศักยภาพของหน่วยเนี่ยช่วยดูแลในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชน
แว่นนี้ สำหรับ สำหรับอ่านหนังสือ
เสริมกับหน่วยงานปกติที่ทำอยู่นะครับ
นะครับแว่นนี้สำหรับอ่านหนังสือเท่านั้น
ท่านได้มี
นะครับพอท่านวัดแว่นได้ชาวบ้านอ่านตัวอ่านวัดระยะของท่าน
จึงได้มีดำริว่าให้หนึ่งหน่วยทหารนะครับช่วยดูแลพี่น้องเราหนึ่งชุมชน
นะครับได้ระยะที่เขาโอเค
หนึ่งโรงเรียนหนึ่งวัดหรือเราเรียก
หันไปบอกเด็ก เด็กวิ่งแว่น
กันง่ายๆว่าหนึ่งหน่วยทหารหนึ่งชุมชนหนึ่งโรงเรียนหนึ่งวัด
นะครับเดี๋ยวเด็กวิ่งแว่นก็จะบอกเช่นพี่อิ๋ววัดได้สองห้าศูนย์
กิจกรรมต่างๆก็จะช่วยดูแล
สองห้าศูนย์ค่ะพี่โปรดพี่โปรดก็จะวิ่งแว่นมาที่นี่เพื่อเอาสองห้าศูนย์กลับไปให้ท่าน
คุณภาพของนักเรียนก็ดีนะครับคุณภาพของ พี่น้องในหมู่บ้านก็ดีในชุมชนก็ดีรวมทั้งการบำรุง
ท่านก็ให้ชาวบ้านเซ็นชื่อรับแว่นไป
บำรุงบำรุงรักษาดูแลเรื่องศาสนา
เด็กวิ่งแว่นมีสี่คนเดี๋ยวผมจะให้ประจำบูธนะครับจะมีพัด
วัฒนธรรม ต่างๆสำหรับ ที่สจวได้เลือกหมู่บ้านนี้
มีพี่ต้นมีพี่โปรดแล้วก็มีมี
เป็นบ้านเป้าหมายของเราก็เนื่องจากว่า
ใครคนหายไปแล้วครับผม
เป็นพื้นที่หนึ่งที่เราจะต้องเข้ามาศึกษาดูงานแล้วก็ได้เล็งว่าที่หมู่บ้านหนองขอนตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยค ก็ยังมีความขาดแคลนอีกหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะเยาวชนนักเรียนซึ่งยังต้องการการเติมเต็มจาก ภายนอกนะครับเพราะว่าศักยภาพโรงเรียนเองก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับก็ได้เล็งเห็นคณะนักการศึกษาก็ได้เล็งเห็นว่าพื้นที่นี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะที่สุดนะครับแล้วก็ อยู่ใน ศักยภาพของหน่วยศักยภาพของนักศึกษาสามารถที่จะเข้ามาดำเนินการได้จึงเรื่องพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เป้าหมายครับ
อ่าขอบคุณ